ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดอยู่ในราศีหรือว่าลัคนาเมถุนค่ะ ประจำครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ แทน สิบสอง เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งครึ่งปีหลังนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ สามารถมาคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ ไพ่ ใบแรกนะคะ คือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ ไพ่ใบนี้เนี่ยสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลยนะคะ และไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะคะ ใน Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลย สามารถเข้าไปกดติดตามได้ค่ะ เพราะจะมีเรื่องราวมาอัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะคะ เรามาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาเมถุนนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเกิดอยู่ในราศีกรกฎแต่ว่าอยู่ลัคนาเมถุนก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ จนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ เรามาเริ่มดูไพ่ใบแรกกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคือความเป็นตัวตนของคุณ ในช่วงนี้ชาวเมถุนเองอะค่ะจะค่อยจะเริ่มปลงอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เป็นบรรยากาศในช่วงของครึ่งปีหลัง คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นการเกิดแก่เจ็บตายอะค่ะ มากขึ้น อาจจะเข้าใกล้ตัวคุณเข้าไปทุกที เพื่อนข้างบ้าน คนข้างบ้าน คนรู้จักในที่ทำงาน หรือแม้แต่เพื่อนสมัยเรียน หรือแม้แต่กระทั่งญาติ หรือว่าการจากไปของใครบางคนนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ ส่งผลกระทบต่อจิตใจแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตมันก็เท่านี้ ชีวิตมันก็คือมันก็คือมันคือวัฏจักรอะ มันคือความไม่เที่ยงอะค่ะ อันเนี้ยคุณจะเห็นชัดเจนได้มากขึ้นและรับรู้ถึงมันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงของครึ่งปีหลัง ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวเมถุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลย จะมีคนมาช่วยคุณหาเงินค่ะ โดยเฉพาะกับใครที่มี partner หรือว่ามีหุ้นส่วน มีผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมลงทุนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหุ้นส่วนนะ คุณทำงานคนเดียวหรือว่าทำงาน ทำงานบริษัทหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีคนมาช่วยทำให้การหาเงินของคุณนะคะเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นถือว่าการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของเพื่อนพ้องกันบ้างค่ะเพื่อนพ้องนะคะอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะเพื่อนพ้องของชาวเมถุนนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนสักเท่าไหร่หรือว่าคุณอยากเจอนะแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยได้มาหาค่ะเพราะเพื่อนเขาก็มีภารกิจหรือว่ามีหน้าที่ของเขาเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคนะคะไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันณัฏฐ์เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของ อ่าการสื่อสารค่ะ การสื่อสารของชาวเมถุนนะคะคือจริงๆแล้วไพ่ตำแหน่งของสหัชชะนะคะจะอยู่ในเรื่องของเพื่อนพ้องและการสื่อสารซึ่งถือว่าเป็นการขยายถือว่าอยู่ไปในทิศทางเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าคุณถ้าในเรื่องของงานแล้วมันจำเป็นที่จะต้องมีการเดินทางการติดต่อการเจรจาอะไรเงี้ยค่ะจะค่อนข้างที่จะดีกว่าคนที่อยู่กับที่ คนที่อยู่กับที่คนที่ไม่ได้ไปไหนคนที่ใช้ภาษาต่างประเทศนะคะในการพูดคุยในการเจรจาจะค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรมีชั้นเชิงในการพูดคุยหรือว่าจะมีข้อต่อรองได้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากอีกอย่างนึงนะคะชาวเมถุนเองอะค่ะดูเหมือนว่าคุณพยายามในเรื่องของคำพูดของคุณมากๆเลยอาจจะรู้สึกบางคนอะนะคะรู้สึกว่าโหยแบบ ชอบในชอบการพูดในลักษณะของแบบพูดแล้วมันกินใจพูดแล้วมันโดนใจเรียกได้ว่าคุณอาจจะฝึกฝนในเรื่องของการสื่อสารเพื่อที่จะให้ผู้ฟังหรือว่าผู้รับสารนะคะ แบบ โดนใจหรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าเองหรืออะไรเงี้ยค่ะประมาณแบบสาลิกาลิ้นทองคือพยายามที่จะฝึกให้เป็นแบบนั้นน่ะนะคะ เอ่อยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะคะว่าใช่หรือเปล่าบางคนเนี่ยเผลอๆอาจจะไปเรียนคอร์สอะไรบางอย่างที่ที่ในเรื่องของคำพูดอะหรือว่าซื้อหนังสือในเรื่องของคำพูดการเจรจามาอ่านก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะในไพ่ใบนี้นะคะคือลองสังเกตดูนะคะว่าตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนถึงไพ่ตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยตำแหน่งที่สี่แล้วนะคะชาวเมถุนจะมีความสันโดษมากเป็นพิเศษมากกว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาคุณรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่คนเดียวคือมันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกโอเคในการที่จะทำอะไรด้วยตัวเองคุณรู้สึกโอเคคือแม้แต่กระทั่งการไปเที่ยวการเดินทางหรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าทำเองได้ก็จะทำเองทั้งหมดในเรื่องของญาติพี่น้องก็เช่นเดียวกันค่ะคือมันเหมือนกับว่ามีความเป็นเอกเทศกันแบบชัดเจนจะไม่ค่อยมาข้องเกี่ยวกันซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่นะคะในบรรยากาศของญาติพี่น้องก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คือถามว่าเรารับรู้การดำรงอยู่ของตัวของความของเขาหรือเปล่าเราก็รู้นะแต่ไม่ค่อยได้ยุ่งกันนะคะมันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของบุตรหลานกันบ้างไพ่ใบนี้ค่ะอยู่ในตำแหน่งของบุตรหลานและบริวารนะคะเริ่มต้นจากบุตรหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวค่ะ ความสัมพันธ์ของลูกหลานรักกันดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ อาจจะชวนกันไปเที่ยวทริปทำบุญหรือว่าที่ไปทริปอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ คุณสามารถขอพรสมมุติถ้าเกิดว่าคุณจะเดินทางนะคะ คุณสามารถขอพรกับพระพรหมได้ด้วย คือไปเจอที่ไหนเจอพระพรหมก็ไหว้ขอให้การเดินทางปลอดภัยไปดีมาดีอะไรแบบนี้ค่ะ ขอได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าลูกหลานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบโอ้โหสมมติมีลูกมีลูกหนึ่งคนมีหลานคนนึงแล้วเผอิญว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต้องไปอยู่หอพักอะไรแบบนี้อาจจะไปในจังหวะที่พร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ คือแบบจู่ๆบ้านก็เงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นฟีลของความขี้เหงานิดนึงก็ได้นะคะ เป็นบรรยากาศของชาวเมถุนค่ะ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะ บริวารนะคะ นั่นก็คือคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณ ตัวอย่างเช่นอายุน้อยกว่าตัวอย่างเช่นประสบการณ์ในด้านของการทำงานน้อยกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งเดียวกัน หรือแม้แต่กระทั่งบริวารที่เป็นลูกน้องของคุณโดยตรงเลยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจส่วนตัวเอง หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วมีลูกน้อง มีคนที่อยู่ในสังกัดคุณเอง ช่วงนี้ถือว่าช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างบริวารก็ถือว่ารักใคร่กันดีนะคะ จะไม่ค่อยมีปัญหาแบบตีรันฟันแทงกันสักเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเคมากเลยทีเดียวในเรื่องของบริวาร ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะทำอะไร มีไอเดียหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาค่ะ สามารถให้บริวารทำได้เขาสามารถที่จะแบบรับช่วง คือแค่พูดว่าเออต้องการแบบนี้ เขาก็จะไปคุยกันเองละว่าเฮ้ยเธอต้องแบ่งหน้าที่นี้ในการในการค้นคว้าข้อมูล เธอไปดู เอ่อสถานที่นะ เธอไปดูตรงนั้น คือแบ่งหน้าที่กันแบบชัดเจน ถือว่าทำงานกันเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะในเรื่องของบริวารค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของอุปสรรคค่ะอ๋อขอพูดเรื่องบริวารนิดนึงนะคะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง คือบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะเอ่อไม่ว่าจะกับลูกหลานเองหรือว่ากับบริวารเองก็ตาม ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้าง อุปสรรคของชาวเมถุนนะคะ นั่นก็คือความอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง ชาวเมถุนเป็นคนธาตุลมค่ะ ด้วยลักษณะนิสัยของชาวธาตุลมอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบขึ้นลงเร็ว แล้วก็เราไม่รู้เลยว่าถึงแม้ว่าณตอนนี้สภาพอากาศมันนิ่งอยู่อะค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าอีกหนึ่งนาทีต่อจากนี้ หรือว่าอีกห้านาทีต่อจากนี้ ลมจะเข้ามาในรูปแบบไหน ดังนั้นก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆลักษณะนิสัยของคุณเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในตัวคุณ บางทีตัวคุณเองก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันนะว่าทำไมคุณถึงขึ้นลงขึ้นลงเร็วขนาดนี้ ช่วงนี้นะคะ วิธีการแก้ไขง่ายๆเลยนะ ขอเปิดไพ่เพิ่มดูวิธีการแก้ไขนะคะ ว่าควรที่จะทำยังไง ทำตัวให้สบายๆค่ะ อย่าไปเครียดกับอะไรมากจนเกินไปนะคะ รีแลกซ์เข้าไว้นะคะ แล้วชีวิตจะดีเองนะคะ สำหรับชาวเมถุนเนาะ ทีนี้นะขอดูในเรื่องของจุดอ่อนของชาวเมถุนกันบ้างดีกว่านะคะ จุดอ่อนของคุณนะคะ อุปสรรคด้วยจุดอ่อนของคุณด้วยนั่นก็คือการที่คุณบางทีตัวคุณเองมีความเป็นคนสองบุคลิกอะค่ะอยู่ในตัวคุณชัดเจนมากๆดังนั้นก็พยายามอย่าทำให้มันโดดไปมากจนเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของความรักความรักของชาวเมถุนนะคะได้ไพ่ใบนี้ตำแหน่งนี้จะอยู่ในตำแหน่งของคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วค่ะ คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะติดแฟนนะคะแล้วก็เป็นการติดที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็ได้หรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันด้วยคือมันเหมือนคิดถึงกันนะคะติดในลักษณะของการคุยกันผ่านแชทผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook หรืออะไรเงี้ยมากกว่าบางทีแฟนอาจจะไปทำงานไกลบ้านนะคะหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะเวลาในการทำงานไม่เหมือนกันดังนั้นก็นี่แหละต้องอาศัยช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะในการที่จะติดต่อพูดคุยกันค่ะเอ่ออาจจะมีการพูดคุยกันนะคะว่าเออจะมีแพลนว่าเอ้ยฉันอยากที่จะไปเที่ยวเมืองนอกเป็นแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะคะ เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะดูบรรยากาศของความรักของคุณกันต่อไป คุณค่อนข้างที่จะตามใจแฟนมากพอสมควรนะคะแฟนอยากได้อะไรหรือว่าอยากให้คุณทำอะไรให้อะค่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะตามใจในลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเคเลยนะคะ พอพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วเรามาพูดถึงคนโสดกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคนโสดนะคะเริ่มต้นที่คนโสดที่สถานภาพที่แบบโสดสนิทมากๆจริงๆในช่วงนี้คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยณัฐมองว่ามีคนเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะมีคนมาขายขนมจีบชาวเมถุนอยู่เหมือนกันในช่วงของครึ่งปีหลังและเขาจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนด้วยอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอยู่แก๊งเพื่อนแล้วอ่ะมาทานข้าวเจอกันหรือว่ามาแฮงเอาท์กันนะคะก็จะพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนก่อนเอ่อหรือไม่ก็นัดกันจะว่าจะไปเที่ยวนะคะแล้วเพื่อนก็ดันหายไปแบบเพื่อนติดธุระแล้วเราก็คือแบบมาเจอกันก่อนเพื่อนอาจจะมาช้าทำให้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ โสดสนิทขอดูไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะแต่ให้ระมัดระวังคือจริงๆแล้วอะค่ะดวงของชาวเมถุนเองในช่วงของครึ่งปีหลังนะรู้สึกว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางมากพอสมควรนะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางด้วยแล้วก็ อันนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของคนโสดอย่างที่บอกไปก็คือขยายในเรื่องของคนโสด อย่า อย่าอืมณัฐรู้สึกว่าอยากให้ชาวเมถุนนะคะอย่าคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์มากเพราะยิ่งคาดหวังอ่ะมันก็จะทำให้ยิ่งยิ่งพอยิ่งคาดหวังแล้วความเป็นธรรมชาติของตัวคุณจะหายไปเลยแบบนี้ค่ะก็เลยอยากที่จะให้เริ่มจากความเป็นเพื่อนกันสักสักแบบเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันก่อนจะดีกว่านะคะใช่หรือเปล่าช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะทีนี้เรามาดูคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะ สำหรับคนโสดที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะณัฐจะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางทีคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้ว หรือว่าผ่านการมีลูกแบบเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายลูกติดอย่างเงี้ยค่ะ มาก่อนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ การมีลูกหรือว่าการมีการแต่งงานมาก่อนแล้วมันไม่ใช่เรื่องผิด เพียงแต่ว่ามันจะผิดตรงที่ กับคนเก่าอะค่ะเคลียร์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายเรานะคะสำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อันนี้จำเป็นที่จะต้องเคลียร์ดีๆ แต่ณัฏฐ์รู้สึกนะคะว่าคุณจะค่อนข้างเข้าได้กับทั้งลูกของเขา แล้วก็เข้าได้กับตัวเขาด้วย เพราะมันเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ คนภายนอกมองเข้ามาเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นพ่อแม่กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพ่อเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับชาวเมถุนในคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่คำแนะนำที่ สี่สิบสอง นะคะ บอกว่าไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เสียเวลาให้หาวิธีแก้ไขมันจะดีกว่านะคะ อืม ก็นี่แหละค่ะ ก็คือเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันยังไงคือแบบถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของลูกเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่โอเคมีคนคุยนั่นแหละ แต่ว่าคนคุยคนนั้นเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอย่างเดียว โดยที่ยังไม่มีลูกอันนี้ก็ก็จะเป็นการคุยอีกเรื่องนึงค่ะ ก็จะเป็นการคุยอีกลักษณะนึง แต่โดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้แย่อะไรนะคะ บรรยากาศก็สดใสอยู่ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวเมถุนให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการนิ้วล็อกมือชา ปวดมือ อะไรที่เกี่ยวกับข้องกับมือทุกอย่างเลยนะคะ รวมทั้งอุบัติเหตุที่จะเกิดที่จะเกิดขึ้นกับข้อมือด้วย ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ บางครั้งอันนี้นะขอพูดพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานและชื่อเสียงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานของคุณมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาค่ะ คือปัญหายุ่งยากมากนะคะ และการงานมันจะเป็นบรรยากาศของการที่ต้องค่อยๆแก้ไปทีละเปราะ มันไม่ใช่ว่าพอปัญหาเกิดขึ้นแล้วรีบลงไปแก้แล้วก็จะหายไปในทันควันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น มันต้องค่อยๆแก้แล้วก็ต้องใช้เราก็ต้องใช้ ความอดทนมากพอสมควรนะคะ ในเรื่องของเนื้องาน ต่อมาทีนี้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับเรื่องเนี้ยมากพอสมควร ดังนั้นน่ะณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าอะไรที่มันพอดีพอดีอะค่ะ มันจะดูโอเคกว่า เพราะยิ่งคุณทุ่มเทมันก็จะดูยิ่งแบบ ยิ่งเหนื่อยแล้วก็จะยิ่งสูญเสีย ความอยากที่จะแบบได้มันมา แล้วคือคือมันดูเหนื่อยอะค่ะในการที่จะ ในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดังนั้นณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าอยากให้คุณสบายๆและชิลๆมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปทุ่มกับตรงนั้นมากๆ บางทีบางคนยังเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยต้องการที่จะผ่าน การประเมินอะไรต่างๆเพื่อที่จะอัพเงินเดือนอันนี้เข้าใจว่ามันเป็นผลประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าบางทีมันทำไปแล้วมันทำให้เสียสุขภาพจิตอะค่ะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภในตำแหน่งนี้นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคทุกชนิดเลยณัฐรู้สึกว่า มันไม่ได้คือคือถามว่ามันก็ดูมีแนวโน้มที่สดใสนะคะแต่มันต้องใช้ความพยายามมากๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการคว้า การคว้าอากาศอะมันคว้าแล้วมันได้อะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็ อืมไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อืมนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคือจริงๆไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าขึ้นอยู่กับ จังหวะของแต่ละบุคคลด้วยอะค่ะตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณฝันหรือว่าคุณเกิดเหตุการณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถซื้อได้แต่เกิดเป็นเหตุการณ์ปกติเลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมานั่งเก็งหรือตีเป็นตัวเลขได้อะไรเงี้ยค่ะก็อย่าซื้อจะดีกว่านะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ ความกังวลใจและความทุกข์ใจข้อแรกเลยคือคือในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับญาติก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนที่มันเกิดปัญหามายาวนานแล้วแหละแล้วมันค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ยาก แล้วมันก็เลยทำให้คุณไม่รู้ว่าคุณจะแก้มันยังไง แล้วคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากตัวอย่างเช่นนะคะเอ่อสมมติ การเป็นสามีภรรยากันมันอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา บุคคลที่สามในที่นี้อาจจะเป็นญาติทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราเพื่อนเขาเพื่อนเราหรืออะไรเงี้ยค่ะเข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งการมีกิ๊กมีชู้เองอันนี้ค่ะก็สามารถตีความได้แต่ณัฏฐ์ไม่อยากให้คุณเพ่งเป้าไปที่ตรงนั้นซะอย่างเดียวเพราะบางทีอะค่ะคบกันอยู่สองคนแต่ว่าเพื่อนบ้านดันมามีผลกระทบต่อเราคือแบบ ขี้ฟ้องหรืออะไรแบบนี้อะไรต่างๆนานาช่างเสียมช่างปั่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ณัฏฐ์จะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันว่าเกณฑ์ในช่วงของครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ใบนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสได้งานนะคะจากจากเพื่อนที่แนะนำมาให้หรือในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะได้งานจริงๆคุณอาจจะต้อง บอกทุกๆคนแบบป่าวประกาศไปทั่วทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งจังหวัดไปเลยเท่าที่จะทำได้นะคะว่า กำลังว่างงานอยู่ต้องการงานทำคุณสมบัติของคุณคืออะไรและคนที่จะหางานให้คุณก็คือคนที่คุณรู้จักนั่นแหละ นะคะจะมีแนวโน้มมากกว่า ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของใครที่มี partner มีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักธุรกิจเสริมเองก็ตามนะคะในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตัวคุณไม่ตัวคุณก็ตัว partner ของคุณน่ะนะคะค่อนข้างที่จะตามโลกตามเทรนด์มากพอสมควรบางทีธุรกิจที่คุณทำอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆนานาหรือแม้แต่กระทั่งการขายของออนไลน์ก็ได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้คุณต้องรู้ทันโลกอยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ active มากพอสมควร แต่ว่าณัฏฐ์อยากที่จะให้คุณ เตือนตัวเองเอาไว้อยู่ตลอดเวลานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบรรยากาศของคู่ของ partner ของคุณด้วยค่ะ ว่าบางทีอะค่ะเราไปวิ่งตามเทรนด์มากจนเกินไป จนทำให้หลงลืมความเป็นตัวเอง ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเอาที่มันพอดีพอดี แล้วก็จับกระแสมันมาให้ได้ แล้วก็บวกความเป็นตัวคุณธุรกิจของคุณลงไป ก็จะดีมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำอาชีพเสริมค่ะ ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะคะ ต้องใช้พยายามมากกว่านี้แล้วถึงจะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวเมถุนใช่ไม่ใช่ และจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ และนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีแล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ดวงของคนทั้ง สิบสอง เดือนเกิด และดวงของคนทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์ด้วย คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มี Pick a Card ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะจะยกตัวอย่าง บางบางหัวข้อนะคะ ตัวอย่างเช่น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เรื่องที่คุณควรที่จะพักก่อน อย่างบางคนไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเราควรที่จะพักเรื่องอะไร อย่างบางคนเนี่ยพักในเรื่องของการกินสักหน่อยไหม หรืออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ลองเข้าไปให้ไพ่ย้ำชัดกับตัวคุณได้ หรือ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ คุณเหมาะกับคนแบบไหน จริงๆแล้ว type ของคุณน่ะ คุณอาจจะชอบแบบนี้สเปค สเปคของคุณเป็นแบบนี้ แต่คนที่เขาเหมาะกับคุณจริงๆอาจจะไม่ใช่ type ที่คุณชอบก็ได้ ลองดูนะคะ ต่อมาค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ สิ่งพิเศษในตัวคุณคืออะไรนะคะ แล้วก็จะได้รู้ตัวเนาะ จะได้ไปเพิ่มเสน่ห์ตรงนั้นขึ้นมานะคะ หรือว่า อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ จะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะคะ อืม ก็ลองดูนะคะจริงๆเนี่ยมีหลายหัวข้อมากๆเลยก็สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ